สารมีประสิทธิภาพนะเตรียมเอกเตรียมสารก่อนก่อนสื่อสารกิจที่สร้างตัวตนนะพี่เตรียมสารก่อน อะไรที่พี่ต้องต้องต้องใช้ ในทำคอนเทนต์ ผมว่าพี่คนเนี้ยมีไม้เซลฟี่แล้วพร้อมทุกอย่างแล้วพี่พี่มีสมุดด้วยป่ะจดด้วยไหมมีด้วยเล็กๆแล้วฮะพี่
ไม่ไม่ไม่ เราใช้
ใช้ใช้ความจำใช่ไหม สุดยอด
แล้วก็เก็บสต็อกวิดีโอไว้เยอะๆบ้าง <laughs> อีเซีย
เฮ้อภาษาจีนเรียกว่าเฮินป้างเฮินป้างเฮินป้างนะ นะภาษาอังกฤษเรียกว่า the best the best นะ excellent the best นะครับนะฮะ เข้าใจกลุ่มเป้าหมายและบริบท นี่ผมไม่ได้หยิบมาจากคอนเทนต์นะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นเทคนิคการสื่อสารมีประสิทธิภาพจริง เราสื่อสารให้ใครพวกเนี่ยกลุ่มเป้าหมายและบริบทนะครับก่อนที่จะมาเนี่ยผมก็ถามน้องแย้ก่อน ห้าสิบมากี่มีมีกี่ท่านครับห้าสิบท่าน มาจากไหนบ้างครับ มาจากกรุงเทพเท่านั้นไต้หวันมีไหมเราจะคุยกันรู้เรื่องนะนะถ้ากรุงเทพคือคนคนเมืองด้วยกันนะคนเมืองหลวงใช่ไหมนี่เราคนเมืองหลวงเนี่ยคนที่อยู่ในมลพิษฝ่ารถติด ทุกอย่างที่เราเจอต้นไม้ก็น้อย อ่าเดี๋ยวผมมีภาพที่เจอต้นไม้เยอะมากนะครับ ถนนเมืองนะแต่ว่ารถเขาที่มันใช้รถไฟฟ้าแล้วนะฮะมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้าแล้วนะครับไม่มีเสียงดังนะไม่ไม่ไม่มีนะครับไม่มีฟูฟูควันพิษไม่มีครับไม่มี นะครับฝ่าไฟแดงไม่มีครับ นะไม่มี กฎหมายเป๊ะเป๊ะมากนะครับ เราเป็นรถไฟฟ้าบทปลอดภัยนะครับ สนใจกลุ่มเป้าหมายบริบทเนี่ยบริบทเราสร้างคือบริบทนี้ก็คือคอนเทนต์นะฮะ คอนเทนต์ใช่ไหมฮะได้กลับไปอาจจะมีไอเดียจากพี่ๆกันนะมีช่องทางนะขอเพิ่มเนี่ยผมขอแค่พันคนก่อนผมจะได้เริ่ม ไลฟ์ได้นะครับผมจะมีเพื่อนแบบรุ่นพี่ๆนะคือผมที่ผมไปเรียนวปอมาเนี่ยบอกว่าพี่เฮ้ยไลฟ์ผ่าน TikTok แล้วคุยกันได้ไหม เอาดิเอาดิ นะ นิยม พี่มีไม่ถึงพันเลยเออพี่ผมยังมีไม่ถึงพันเหมือนกันว่ะพี่รอไปก่อนนะเนี่ยผมได้เทคนิคจากพี่แล้วใช่ไหมแฮชแท็กเลย
เยอะเลยเทคนิคเทคนิค
ตอบมาตอบกลับแต่อะไรก็ได้ที่หนึ่งหนึ่งวันละหนึ่ง
ค่ะ
วันละหนึ่งวิดีโอใช่ไหมหนึ่งโพสใช่ไหม
โพสต์ แล้วแล้วจะต้องเป็นโพสต์ที่ว่าเราเราสมมติเราท่องเที่ยวเราต้องท่องเที่ยวอย่างเดียวนะไม่ว่าเป็นอ่าอย่ามาผสมว่าอุ้ยเดี๋ยวเอากินเดี๋ยวเอาเที่ยวเดี๋ยวอะไร
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม
เลอะเทอะมันมันจะเลอะเทอะแล้วก็แฮชแท็กว่าสมมติว่าถ้าท่องเที่ยวเราก็จะพูดบอกว่าแฮชแท็ก
เลอะ พี่บอกผมเลอะเทอะ
ท่องเที่ยว
ผมผมผมเลอะเทอะจริง <laughs> ผมผมมีคลิปผม
เยอะแยะเกินไป
ผมคลิปผมทำทำเหล้าดองดองเหล้าเองนะ เออผมเคยผมได้ผลไม้มานะครับบอกผลไม้แอปเปิลลูกเล็กจากจีนเนี่ยผมไม่ทำจะกินมันก็ไม่อร่อยนู่นนี่นั่นหมดแล้วผมก็ทำคลิปดองเหล้าเองเออบางทีผมทำ ช่วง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 โควิดอ่ะ โควิดมันโดนล็อกประตูไอ้ล็อกดาวน์ใช่ไหมไปสอนไม่ได้ต้องสอนออนไลน์ออนไลน์นี่ใช่ไหม แล้วผมก็สมัคร Netflix ผมก็ดู Netflix ทั้งวันนะดูจนสามารถดูซีรีส์เกาหลีนะฮะ
ดูจนพูดได้
ดูจนพูดไม่ได้ครับดูจนแบบ ผมชอบเอ่อชอบผู้หญิงเกาหลีคือฮันโซฮีมากอะ
อืม
อะไรเงี้ยฮะ เออแล้วผมสามารถทำ อะไรอะต้มกิมจิได้อะ
อ่า
ผมก็แอบไป กุ๊บแอบไปทุบไปที่ห้างมันเปิดใช่ไหมไปซื้อกิมจิมา ซื้อหมูสามชั้นมาเอาซื้อเครื่องปรุงทุกอย่างที่ผมดูใน Netflix เนี่ยปุ๊บมาเลย มาทำแล้วก็อยู่ คนอื่นก็ติดโควิดนะผมก็ไม่ได้ออกจากห้องนะก็อยู่บนนั้นนะครับสอนออนไลน์ไปอยู่นั้นไปใช้ชีวิตแบบ ได้ประโยชน์จริงนะครับพี่ อันเนี้ยแล้วแล้วผมก็โพสต์ลงไป
อาจารย์ยากไปเนาะไปดูซีรีส์ดู YouTube ก็ได้เขาก็มีสอน
เหรอ YouTube
สอนทำกิมจกกิมจิเยอะแยะไปหมดจะสอนทำ
พี่ก็บอกดู YouTube ก็ได้เดี๋ยวมีสอน
ดูโซเชียลมันยากไปไหม
มันมันได้มันได้
อรรถรส
อารมณ์อารมณ์อารมณ์คนละอย่างนะพี่ถ้าดูซีดูซีรีส์ปุ๊บเนี่ยมันจะได้อารมณ์หนังอารมณ์
ฟิลได้ feel
นางองค์นางเอกด้วยแล้วแบบ เศร้า ไม่ว่าพระเอกนางเอกเศร้า ก็กินโซจู ดีใจก็กินโซจู
ต้องมีไก่ทอดด้วย
เออ ถามว่าเรามีหนังเรื่องไหนบ้าง ดีใจกินเหล้าขาว เสียใจกินเหล้าขาวเยี่ยวเงิน อินทรีแดง รวงข้าวมีไหมฮะ มีไหม มีไหมครับมีไหม เกาหลีถึงสร้างวัฒนธรรมดังไปทั่วโลกฮะ กิมจิฝรั่งมันรู้จักจากอเมริกาใต้ครับ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยถูกไหมฮะ อ่า ไปดูแล้วดูคอนเทนต์คลิปบ้านเรา ซอฟต์พาวเวอร์ มันไม่มีนะ นี่เรื่องของท่องเที่ยวเลยนะเรื่องของท่องเที่ยวเลยท่องเที่ยวเลย การใช้ภาษาน้ำเสียง การตั้งใจ ฟังนะโอ้ผมเป็นคนหนึ่งเป็นคนที่ตั้งชอบฟังชอบเลยนะคือ เรา เราอยู่ เด็กๆเลยเราเรียนหนังสือใช่ไหม เราทำไมเราพูดเรากลัวภาษาอังกฤษใช่ไหมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งกลัวไหม เราเรียนผิดนะ เรียนผิดนะครับจริงๆแล้วในหลักพุทธศาสนาเนี่ยคำว่าสุจิปุริ สุมาจากอะไรครับ ฟัง ฟังพูดอ่านเขียนสุจิปุริใช่ไหมฮะ สุจิปุริฟังพูดปุถาพูดอ่านลิอ่านลิขิตเขียนสุจิปุริ นะ คือถ้าเราฟังก่อนตั้งหนึ่งปี เราก็จะจำได้พูดได้ แล้วก็ไปอ่านอีกหนึ่งปีพูดอีกหนึ่งปี เนี่ยเราฝรั่งมันสอนนะสอนนั้นนะครับเราบอกเฮ้ยเราไปนั่งเรียนเฮ้ย เราเรียนมาเราไม่ได้สอนแบบนั้นนะเราถึงมานั่งอ่านเลย อ้าวเลยนักเรียนค่ะนักเรียนค่ะนี่จำจำชื่อครูจำชื่อครูได้เลยแต่ว่าไม่พูดชื่อครูครับ นักเรียนครับนี่ A B C A B C A N มด D C B B bat ค้างคาว C cat แมว D dog หมาอะไรก็ตัวอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ แล้วครูภาษาไทยก็นะเห็นกวางอย่างยังชำเลืองเดินเหมือนอย่างนางเอ๋ยมาแซงสมานข้างเคียงเฝ้าเนี่ยนะฮะนั่นคือการสอนของเราในสมัยก่อนใช่ไหมฮะแล้วมีอะไรครับนะ บัดนั้นพญาวิเภกยักษ์สีเห็นองค์ทรงโศกโศกีอสุรีกราบลงกับบาทา อันนี้เรื่องอะไรรามเกียรติ์ใช่ไหมฮะในผมอ่านสองรอบ แล้วก็ เห็น พระอภัยมณีนะ พระอภัยมณีนะครับเฮ้ยพระอภัยมณีผมผมชอบมากนะคือท่านสุนทรภู่เขียนเก่งมากนะ ผมว่า ผมว่าขุนแผนเนี่ยสู้พระอภัยมณีไม่ได้นะ เพราะพระอภัยมณีมีเมียชาวต่างชาติด้วยขุนแผนไม่มีนะ พระอภัยมณีมีนางละเวกนะชาวต่างชาตินะครับผมว่าพระอภัยมณีเจ๋งกว่านะแล้วเขียนเนี่ยพวกนี้ไปสื่อสารที่แบบ เราเราตั้งใจฟังมากแล้วอาจารย์พูดอะไรตั้งใจฟัง การฟังการสื่อสารอย่างเคารพและสร้างความเชื่อใจ ผมมาเนี่ยผมผมผมถามก่อนว่าทุกท่านคือใครเป็นใครมาจากไหนรู้เขารู้เราจะไม่ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งที่ผมไม่ต้องการมานะครับแต่ว่าผมจะได้สื่อสารกับพวกพี่ๆได้ ใช่ไหมฮะถ้าอยู่ในวัยใกล้เคียงกันผมก็สื่อสารอีกแบบนะครับถ้าอยู่รุ่นพี่ผมให้ความเคารพทุกท่านเลย นะครับเพราะพวกพี่มีประสบการณ์มากกว่าผม เพราะพี่ผ่านชีวิตไม่ว่าจะผ่านน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำหนาวน้ำอะไรมา มามากมายแล้วมากกว่าผมอยู่แล้ว <laughs> มากกว่าผมอยู่แล้วใช่ไหมฮะอ่านั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันในยุคของพี่เนี่ย ผมอาจไม่ทันพี่ก็ได้ ใช่ไหมฮะทันพี่ก็ได้แต่ประสบการณ์ที่เราร่วมกันได้ปุ๊บเนี่ยเราจะสื่อสารด้วยอารมณ์เดียวอย่างเดียวกันได้เช่นใช่ไหมเรานั่ง นั่งเรือจากคลองแสนแสบมาทำงาน ผมผมเอ่อผมอยู่กับป้าผมที่บางกะปิ ไปลงท่าเรือบางกะปิต้องมาทำงานต่อต่อที่ต่อท่าเรือที่ประตูน้ำพร้อมไปไม่ได้นะฮะ ลงแล้วขึ้นไป เพชรบุรีมีท่าเรือตลอดเวลานะ นะแต่น้ำน้ำก็ดำมากตลอดมากเลย เนี่ยมันมันกี่สิบปีแล้วมันก็ดำเหมือนกันนะแล้วกลิ่นมันก็เหม็นอยู่กันนะ ไม่แน่ใจทำไมไม่รักษาคือบ้านเราเนี่ยมันมันไม่สามารถเที่ยวได้ไง แต่เราไปต่างประเทศไงพี่พี่ชอบเดินทางต่างประเทศไหมพี่ไปที่เนเธอร์แลนด์ไหม เมือง เนเนเธอร์แลนด์ไม่เคยไปใช่ไหมโอ้
ไปแต่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นโอ้โหญี่ปุ่นต้องพูดถึงพี่พี่พี่เคยลงไปในในในคลองเขายัง
ใช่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 น้ำใสปลาปลาวาฬ
เนี่ย น้ำใสปลาวิ่งเลยนะพี่
ใช่
เออเอาโทษนะเอาลงไปเอานะเอาเท้าไปแช่น้ำเฮ้ยครับโอ้ทำไมบ้านเราไม่มีแบบนี้บ้างเลยฮะอยากให้คลองคลองอะไรคลองอุดมเกษมอะเป็นแบบนั้นบ้างเลยอะในกรุงเทพนะ ก็ทำเขื่อนต้องทำไม่รู้ก็ทำไงนะที่เกาหลีก็เป็นอย่างนั้นนะหลายประเทศแต่แต่ญี่ปุ่นอะ
ใช่ใช่ใช่สุดยอดญี่ปุ่นอ่ะสุดยอด
ญี่ปุ่นเนี่ย สุดยอดญี่ปุ่นสุดยอดผมไปบ่อยมากเป็นประเทศที่ผมไปบ่อยมากนะมันเป็น
เหมือนกันประเทศที่บ่อยมาก
เอ่อเอ่อโอซาก้าเนี่ยไปสามครั้งนะโอซาก้าโกเบ ฮิโรชิมานางาซากิเฟปุ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดไปแล้วครับฮอกไกโดไปแล้วครับนะครับ นะ
ฟุกุโอกะ
ปูไปแล้วครับไปแล้วครับ เออไปปูไปแล้วครับอ่าอยากไปเกาะคิวชูนี่ยังไม่ได้ไปพวกนี้ครับนะ
ฮาร์บินหรือยังคะ
อะไรนะ
ฮาร์บิน
ฮาร์บินอยากครับพี่อยากไปมากปักกิ่งยังอยากไปมากผมยังไม่เคยไปปักกิ่งเลยพี่แต่ผมปักหมุดไปแล้วในที่ก่อนที่ผมจะตายผมต้องไปได้ผมต้องไปปีนกำแพงเมืองจีนให้ได้ แล้วผมต้องไปเข้าพระราชวังต้องห้าม เพราะผมอ่านหนังสือครั้งแรกหนังสือที่นอกเวลาคือพงศาวดารจีน อ่านหนังสือครั้งแรกนะตอนเด็กๆตอนเราอายุประมาณแปดขวบเก้าเก้าขวบครูให้อ่านหนังสือ แต่ว่ามันมีหนังสือเล่มนึงคือมันตัวหนังสือสีทองอยู่ข้างบนเล่มใหญ่เขียนพงศาวดารจีนผมว่าครูขอเล่มนี้อ่านหนังสืออ่านได้ไหม บอกนิยมมันเยอะไปนะ ก็ครูบอกอ่านอ่านนอกเวลา ผมบอกครูเนี้ยก็ครูบอกให้อ่านหนังสือเอาอ่านหนังสือที่เอาไปอ่านนอกเวลา แล้วครูบอกมันเยอะไปนะผมบอกว่าก็ครูบอกให้อ่านหนังสือนอกเวลาไม่เป็นไรมั้งครับครูเพราะว่ามันน่าจะอ่านได้เชื่อ <laughs> ผมเก้าขวบอ่ะผมตอบครูไปงั้นอ่ะครูโกรธผมแย่มากเลยนะแต่ผมอ่านนะขอนะผมได้รู้ว่าโอเคกำแพงเมืองจีน อยากขึ้นไปได้ปักหมุดไปอ่านประวัติศาสตร์ของรัสเซีย อยากจะไปจตุรัสแดงได้ไปแล้ว อยากจะไปปารีสอยากไปดูหอไอเฟล ก็ได้ไปแล้ว แต่ที่ผมแต่ที่เราเราตั้งใจจะไปเนี่ยเราก็ได้ไปอยากไปดูไอ้ตัวตุนโกเรโกะเหมือนที่เรากินที่คิดอยู่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วถ่ายรูปมาแล้วเออ
ไปมาสามสี่ครั้งแล้ว
ไปมาแล้วใช่ไหมมันมันสนุกหมดแล้วพี่นะเราได้ไปก็โอเคโอกาสที่ดีนะครับ เออ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับนะการสร้างเครือข่ายอะไรโอเคในการสร้างเครือข่าย เราทำไงตอนนี้ผมก็มีคนมีนักศึกษาที่ที่อยู่ในในเครือข่ายของผม นะ ผมไม่เคยคิดนะครับว่าผมจะมามีเครือข่ายนักศึกษานักศึกษาจีนเยอะขนาดนี้ ลูกศิษย์ผมมีมีทั้งเป็นคนเป็นอาจารย์เป็นคณบดี นะคณบดีอยู่ไหหนานนะมหาลัยไหโข่ University นะเพิ่งไปบรรยายมานะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจอยู่เซินเจิ้นตัวอย่างเซินเจิ้นเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเซินเจิ้นด้วยแล้วก็ฮ่องกงนะแล้วถ้าผมมีเครือข่ายแล้วผมจะสร้างเครือข่ายพวกนี้จะทำยังไง พี่พี่คิดดูนะครับและคนจีนมันมาเนี่ยมาจากเฉิงตูอีกฝั่งหนึ่งคุนหมิงฝั่งหนึ่ง
อ๋อเขาลงไลน์
ปักกิ่งนู่นนี่นั่นอีกฝั่งหนึ่ง คนจีนแค่บอกว่าเป็นคนจีนแล้วจะช่วยเหลือกันนะ ไม่นะพี่ ไม่เลย ไม่ช่วยเหลือกันเลยนะครับ แต่พวกคุณผมบอกว่าพวกคุณมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นิยม ไม่ได้คุณเก่งด้านไหนคุณจะอะไรเป็นใส่สีเป็นคุณมาสอนนี้หน่อยสอนนี้หน่อยนะ ปรากฏว่าผมเนี่ยเป็นคนละลายพฤติกรรมสร้างเครือข่ายให้เขา เขา connection กันเองพอเสร็จแล้วพอช่วยเหลือได้ปุ๊บเขารู้อ๋อไอคนนี้ปุ๊บเนี่ยเขาสามารถสร้างเครือข่ายได้กันเองนี่คนหนึ่งย้ายจากเซี่ยงไฮ้ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่กวางซี นะเพราะกวางซีมีลูกศิษย์ผมอยู่ก็จะให้ไปสองอะไรนี่คือการเทคนิคการสร้างเครือข่ายคือเราต้องทำความเข้าใจเขาก่อนว่าเขาเขาวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเหมือนกันครับพี่เป็นอสทกพี่พี่มาจากทั้งหมดสี่สิบห้าสิบเขต ไม่รู้จักกันเลย พี่ยังคุยกันได้ เพราะเราคุยภาษาเดียวกัน ใช่ไหมภาษาไทยนะเราคุยภาษาเดียวกันภาษาอะไรครับอีกภาษานึงที่เราต้องคุยกันคืออะไรครับ
ใจ ใจ
ภาษาใจภาษาใจพี่โอ้นี่ฉันทำท่าแบบนี้เลยพี่ ภาษาใจพี่ต้องเปิดใจแล้วพวกพี่ต้องคุยกันนะครับนี่คือเทคนิคของการสร้างเครือข่ายพี่จะมีเครือข่ายของพี่ทั้งหมดอยู่ที่นี่หมดเลย ใช่ไหมฮะอยู่ที่หมดเลยนะครับ อ่ะการดำเนินการศาสตร์ทักษะในการทำงานของอสทกท่องเที่ยวนะครับพี่ดูนี่ผมเอาสไลด์ที่แบบเคยที่พูดมาหกจังหวัดเนี่ยเป็นแม่ไก่เนี่ยเอามาช่วยช่วยช่วยเพิ่มอีกทีอรรถรสอีกทีนะครับว่าการสื่อสารโอ้เดี๋ยวมีทั้งเทศบาล หมู่บ้านอันนี้ต่างจังหวัดนะ ในนี้จะเป็นอะไรครับเป็นเขตใช่ไหม เป็นเขต เอ่อมันมีเขตในพื้นที่ดูแลทั้งหมดใช่ไหมมีมีหมู่บ้านไหม
มีชุมชนหมู่บ้าน
เราก็เรียกชุมชนใช่ไหม
ครับครับ
ในในเขตแต่มีชุมชนใช่ไหมชุมชนนู่นนู่นนี่อ่าเนี่ย
ชุมชนหมู่บ้าน
เอ่อชุมชนบ้านหม้อ เอ้ย บ้านหมอนี่นี่อะไร ที่ที่เอ้ยชุมชนบ้านบาทใช่ไหมที่ที่มีไหมเขตที่เขตตรงแถว
บ้านบุ
ป้อมปราบชุมชนป้อมปราบเอ่อที่ที่ทำบาทอะทำบาท
บ้านบุ
บ้านบุ
บ้าน
บ้านบาทใช่ไหม
บ้านบาทบ้าน
อ่าบ้านบาทเนี่ยชุมชน